วิธีการปั๊มนมด้วยเครื่องปั๊มนมไฟฟ้า ปัจจุบัน เครื่องปั๊มนมไฟฟ้ามีความสำคัญอย่างมาก เนื่องจากคุณแม่ส่วนใหญ่ต้องออกไปทำงานนอกบ้าน หรือแม้แต่อยู่ในบ้าน ก็ต้องรับผิดชอบงานอย่างอื่น ไม่ว่าจะเป็นงานบ้าน หรือการเลี้ยงลูก แต่คุณแม่อาจไม่ทราบว่า หากใช้เครื่องปั๊มนมที่ผิดวิธี อาจทำให้เกิดหัวนมเจ็บแตก เต้านมคัด ท่อน้ำนมอุดตัน หรืออาจรุนแรงถึงขั้นเต้านมอักเสบ เป็นฝีในเต้านมตามมาค่ะ วิธีการใช้เครื่องปั๊มนมไฟฟ้า มีดังนี้ หนึ่ง ล้างมือให้สะอาดด้วยน้ำสบู่ สอง ให้แม่นั่งอยู่ในท่าที่สบาย ในมุมที่สงบผ่อนคลาย สาม เลือกเครื่องปั๊มนมไฟฟ้าแบบปั๊มได้สองข้างพร้อมกัน เพื่อจะได้ลดเวลาในการปั๊มนม สี่ เลือกขนาดกรวยครอบที่เหมาะสม โดยวัดจากเส้นผ่าศูนย์กลางของหัวนมมารดา บวกเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือสังเกตได้ง่ายๆ เมื่อใช้แรงปั๊มนมที่เหมาะสม หัวนมจะเคลื่อนเข้าไปในกรวยได้อย่างอิสระ ไม่คับแน่น หรือหลวมเกินไป โดยจะมีเพียงหัวนมที่เคลื่อนเข้าไปในกรวย แต่ลานนมจะไม่เคลื่อนเข้าไป หรือเคลื่อนเข้าไปน้อยที่สุด ห้า นวดเต้านมเบาๆ โดยใช้ฝ่ามือข้างหนึ่ง ประคองเต้านมด้านล่าง มืออีกข้างหนึ่ง นวดเต้านม วนเป็นวงกลมรูปก้นหอย จากฐานเต้านมเข้าสู่ลานนม กระตุ้นหัวนมโดยใช้นิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้ ดึงหัวนมหรือคลึงเบาๆ เพื่อกระตุ้นปฏิกิริยาหลั่งน้ำนม หรือที่เรียกว่า let down reflex จะช่วยให้น้ำนมออกมาได้มาก และเกลี้ยงเต้ามากขึ้น หก วางกรวยให้ครอบหัวนมทั้งสองข้าง ให้อยู่ในบริเวณตรงกลาง เจ็ด จับกรวยปั๊มนม โดยใช้นิ้วชี้และนิ้วกลาง สอดไปที่แกนกรวย ส่วนนิ้วมือที่เหลือให้กระจายน้ำหนักมือรอบกรวย เพียงพอที่จะทำให้เกิดสุญญากาศใต้กรวย โดยไม่ควรใช้แรงกดมากจนเกินไป เนื่องจากอาจทำให้เสี่ยงต่อภาวะท่อน้ำนมตีบ จากแรงกดมากเกินไป หรือกระจายน้ำหนักมือไม่ทั่ว สังเกตได้จากเมื่อปั๊มนมเสร็จจะไม่เห็นรอยกดของกรวยบริเวณเต้านม แปด เริ่มต้นปั๊มนมด้วยแรงดูดที่ต่ำที่สุด และค่อยๆเพิ่มจนถึงรู้สึกเจ็บเล็กน้อย แล้วจึงค่อยๆลดระดับลงจนรู้สึกไม่เจ็บ สังเกตได้จากขณะปั๊มนม คุณแม่จะไม่รู้สึกเจ็บหัวนม เต้านมเคลื่อนเป็นจังหวะอย่างนุ่มนวลตามการทำงานของเครื่องปั๊มนม โดยการปั๊มนมแต่ละครั้งใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาที จนน้ำนมเกลี้ยงเต้า เก้า เมื่อปั๊มนมเสร็จให้ใช้น้ำนมทาหัวนม รอจนแห้งแล้วจึงใส่เสื้อชั้นในที่มีขนาดพอเหมาะ ปรับให้รับน้ำหนักเพื่อพยุงเต้านมไม่ให้ถ่วงเจ็บและหย่อนยาน ปิดภาชนะทันทีหลังเสร็จสิ้นการปั๊ม จากนั้นให้นำน้ำนมจัดเก็บในตู้เย็นทันที ข้อควรรู้ในการปั๊มนม ในกรณีที่ลูกไม่ดูดเต้า ควรมีการระบายน้ำนมออกอย่างสม่ำเสมอ ทุกสามชั่วโมง เพื่อให้มีน้ำนมเพียงพอและป้องกันภาวะเต้าคัดหรือท่อน้ำนมอุดตัน แต่หากลูกเจ็บป่วยหรือคลอดก่อนกำหนดไม่สามารถดูดนมแม่ได้ แนะนำให้ปั๊มนม แปดถึงสิบสอง ครั้งต่อวัน ในช่วง สิบถึงสิบสี่ วันแรกหลังคลอด หากลูกดูดนมจากเต้าได้ดี การปั๊มนมเพื่อทำสต็อกไม่ควรทำในสัปดาห์แรกๆหลังคลอด เพราะเป็นช่วงที่มารดาควรได้พักผ่อน รับประทานอาหารและน้ำอย่างเพียงพอ เพื่อจะได้มีน้ำนมเพียงพอสำหรับลูก เมื่อมารดาสามารถปรับตัวได้ดี และลูกหลับตื่นเป็นเวลาแล้ว จึงค่อยๆเริ่มสต็อกน้ำนม เก็บสะสมในช่วงกลางวัน ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ ก่อนคุณแม่ไปทำงาน